น้องๆมาทำอะไรกันครับ
อ้วนมากอ้วนมาก
ล่าฝัน
อ้วนมาก
วีหกนักกล้า ฝรั่งบ้ากาวนั่นเอง สตูเลยลูก สตูเลยครับทุกคน Welcome to my world สู้ไหม
โอเคเปล่า โอเค โอเคแล้วทำไมอย่างนั้น
มันเหนื่อยเพราะว่าเพราะว่าเพลงมันยากไปเปล่าอยากร้องอีกก็ร้องมาให้หมด
หนูคิดว่าถ้าหนูหนูเห็นครูแล้วหนูหนูควรจะต้องรีบนิดนึงรู้ว่าเราไม่มีเวลาแต่ว่าสัญลักษณ์ของการเรียนรู้มันต้องเริ่มจากการกระตือรือร้น อะไรที่ทำให้เรากลายเป็นตัวคำว่าแสดง
ไปกว่านี้สุดกว่ากว่านี้
ถังก็จะอยู่ตรงเนี้ยแล้วตอนเถียงก็เจอก๊อกคนนี้แหละเดินมาเถียงอะไรกันไปกับคุณครู
ครูเข้าใจว่าทุกคนเหนื่อยแล้วเข้ามาในบ้านเวลาเราทำดีบางครั้งเราไม่ได้รับคำชมเหมือนตอนที่เราอยู่นอกบ้านถ้าอยากจะได้ยินคนพูดว่ามันดีอยู่แล้ว คุณคงมาไม่ถึงจุดนี้
ความกล้าของเราเขาไม่ไปคิดเป็นคนอื่นที่ว่าเอฟเฟกต์มันจะไม่ได้เท่ากับ
และทางคณะกรรมการจึงต้องขอลงโทษ นักล่าฝันที่ทำผิดกฎกติกา สังเกตครูบอกครูมาอยู่นี่ครูไม่อยากให้ทำ เพราะครูไม่อยากให้หนูใช้ชีวิตด้วยความกลัว
จริงๆที่เธอยังรัก ยังรักไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวแค่ไห ไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอ ตลอดไป ให้คุ้มที่เธอได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
ที่บ้าน เอ เอฟ มีกันยี่สิบสี่คน หน้าตาดีกันทุกคน หญิงชายปะปนกันไป วีหนึ่งตัวน้อย
ตัวนิดเดียวเองไง
ตัวเล็กจ้อยเป็นผู้ชาย แถมยังเป็นคนขี้อาย เป็นเด็กผู้ชายติดดิน เทนเทน วีสองตัวเล็ก ก้นงอนเอ็กเอ็มบอกมา หนึ่งในสามของดีว่า เขาว่าชอบพ่นไฟ
วีสามตัวจริงเดินแบบไหนอ่ะ
เดินตุ้งติ้งบิดไปมา ชอบเล่นหูเล่นตา เป็นดีว่าของผู้ชาย
วีสี่แมงโก้หน้านี่ไปมะม่วง
น้องมุก
ชอบโซโล่บนเวที
ทำไม
อยู่ข้างล่าง
ใจไม่ดี
แต่ขึ้นเวทีเนี่ยใส่
ใส่กระจาย
วีห้าสาวเพาะ
น้องลิซ่า
นอนพุงเงาะ
หลับสบายน้องนอนก่อนครับ
ไม่ค่อยแคร์อะไรมากมาย เป็นคนง่ายๆที่หน้าตาดี วีหก
นักกล้าม
เป็นไงพี่
ฝรั่งบ้ากามนั่นเอง แล้วไงต่อ
ไม่ชอบใส่กางเกง แล้วยืน
นักเลงแปรงฟัน เจ็ดชาวร็อก
ชอบหัวเราะ
ฮ่าฮ่า
เป็นคนที่เฮฮา
จนกลัวบ้าหรือไง
วีแปดก็ร็อก แต่เป็นชาวร็อกที่แดนไกล มาจากขอนแก่นนั่นไง
อีสานอีสาน
มอบใจ
ให้เสียงดนตรี
วีเก้าเข้ามาหา ผู้บ้าเข้ามาขึ้นเวที แต่ก็ชอบใจไม่ดีกันแนวเนี้ย ชอบตอนตอนไหน
เพราะเวลาที่ขึ้นเวทีไม่มีส้มมา
วีสิบแตงไทย ตัวเล็กเสียงใหญ่หุ่นดีอ่ะ
หลังที่พูดเล่นนะคนดี แต่ว่าที่มีก็พอใช้ได้
ได้อยู่นะ วีสิบเอ็ดสาวแรปโยโยโย
ด้วย
ได้เลย
ใช้ได้ครับ แต่ว่าเป็นคนที่อาย
อายนิดนึง
ชอบผู้ชายออดออด กากา
น้องแมงปอ
เต้นแรงเต้นกาบนเวที ทิ้งทวนยังมีศักดิ์ศรี
ใช่โชว์ดีมาก
โชว์สนุกดีไม่เป็นรองใคร
วีสิบสามนักดนตรี
เขามี
หูที่ดีเหลือหลาย
หน้าตา
ดีในผู้ชาย
แต่ก็ขี้อายเหมือนกันขี้อายนะคนเนี้ย
วีสิบสี่หล่อเทพไอ้เหินฟ้า
แถวบ้านเรียกหน้าตาเพียบขิงขิงเลย
ไอ้ยัก
รัก อาร์ แอนด์ บี ด้วยใจจริง โดนพี่ป้อมเข้าสิงเลย
บางเวลา
คาราบาว วีสิบหกเอ้ยสิบห้าใช่ไหม
เอาวีสิบห้าหมอสัตว์
หมอสัตว์รัก
ทั้งสัตว์ด้วยเสียงเพลง กล้ามเป็นมัดห้อยตรงเตงกลางหัวใหญ่จริง
แต่ก็ไม่ใช่ละ
แต่ก็เป็นกันเองกันทุกคน วีสิบหกหมอคน
ความรู้ล้นมีดีกรี ป่วยมาหาพี่หมอ
แสนดี วินิจฉัยทันทีให้ไปกินน้ำ
วีสิบเจ็ด
เสียงคม
นะคนเนี้ย
พี่ริวพี่ริว
เรื่องเส้น แสนเกือบล้าน ให้ข้างหลังมาปัดไหม
ปัดข้างหลังมาไปข้างหน้าแทน
ปัดข้างหลังนะ
หน้าแทน เดินควงแขนไปรับลมเอาให้ปิวขึ้น
วีสิบแปดน้องเล็กเลยคนนี้
ไอ้เน่เน่
ตัวไม่เล็ก
ไม่โต
ความ
สามารถมีให้โชว์
ชอบพูด
ฮัลโหล ตลอดเวลา
วีสิบเก้าสาวลูกทุ่งคนนี้
น้องปริม
แนวอื่นนี่ไม่ยุ่ง
มุ่งแต่แนวนี้
เป็นเด็กสาว
ที่หน้าตาดี
ตอนไหนพี่
เวลาที่ไม่มีคน
วี
ไม่ใช่คน
คนนี้ไม่ใช่คนแน่เขาเปี่ยมล้น
ด้วยคุณภาพ
เป็น อาร์ แอนด์ บี
สุดจ้าบ
เห็นความสามารถกันทุกคน
เห็นความสามารถกันทุกคน วียี่สิบเอ็ด หุ่นสุดเอ็กขาวใสอ่ะ บันท้ายก็ใหญ่
อ่านไม่ทันเลย
เหมือนนางในวันนาเอวี
วี
ยี่สิบสองน้องนัน
หลายคนมอง
ว่าเซ็กซี่
เซ็กซี่นะ
แถมพุงย้วยกำลังดี
เพราะ
หลายทีเธอก็แมน ยี่สิบสามกินคุ้ม
คุ้มนะ
แถมเต้นดุมดูมก็ได้
ได้เลย
ทีเสด็จก็ยังอาย
หน้าเหมือนมาก
เซ็กซี่เหลือหลายอย่างเดินทาง ยี่สิบสี่รุ่นใหญ่ ใช่ใหญ่ใจแต่ใหญ่ขา
ทุกคนแหวกเมื่อเธอมา เห็นขา
เธอก็กลัว
ก็กลัวแล้ว
เหล่านักล่าฝัน จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป จะจะนานสักเท่าไร จับมือกันไว้ จะรักกันไปตลอดกาล
เอาละครับ ในฐานะที่ครูเป็นครูใหญ่ นะครับ ครูก็จะขอปิด ขอปิดโรงเรียนอย่างเป็นทางการ แล้วก็หนูเข้านอนเลยนะลูก เพราะว่าพรุ่งนี้หนูต้องตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ไม่นั่นนะครับผม อ่า class dismiss ก็เลิกคลาส ปิดโรงเรียนแล้วลูก ไป
นักล่าฝัน เคารพ
เดี๋ยวปาร์ตี้ค่อยพรุ่งนี้
เรียน
อ๋อ yes
มันดึกมากแล้ว
มันดึกมากลูกป่ะ
เออ ออกเลย
ไม่กอดไม่กอดหนูแล้ว
ไปไปเถอะนักเรียน
รีบนอนลูกครับค่ะ
โอ้ยตาย
ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวนักเรียนได้รู้นักเรียนจะนอน
พรุ่งนี้เต็มที่ไม่ได้เจอกัน ให้ผูกมือใช่ไหม ฮะ
รีบไปลูกรีบ
ใช่ครูจำได้